วันนี้นะคะอยากจะชวนทุกคนมาถอดรหัสลับสมองเงินล้านค่ะซึ่งทำให้ทุกคนนะสามารถเป็นคนที่บริหารจัดการการเงินได้ดีขึ้นค่ะ สามารถมีความสุขนะคะกับการใช้เงินของเราระยะยาวได้มากขึ้น มีพลังงานการเงินที่ดีขึ้น ที่สำคัญนะคะปุ๋ยเชื่อว่าการบริหารการเงินของเราอะค่ะ จะทำให้เราอะรู้สึกสุขสงบกับตัวเองมากขึ้นค่ะ เคยเป็นคนหนึ่งไหมคะที่แบบว่าเวลาที่เรามีเงินเข้ามานะก็จะเป็นเงินเดือนของเราธุรกิจของเราอะค่ะ พอเราไม่ได้บริหารแล้วเนี่ยอีกพักหนึ่งอะค่ะ มันก็แบบเงินเราหายไปไหนก็ไม่รู้ หรือเคยไหมคะว่ามีเงินเข้ามาอาจจะหาเงินได้เยอะเลยแหละ เราก็เก็บเงิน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 เอาไว้จนเราอะเครียดนะคะ พอจะเอาเงินออกมาใช้อะก็ไม่กล้าใช้ หรือว่าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งไหมเวลาที่แบบมีเงินเยอะๆ คุณก็อยากจะใช้เงินเยอะๆ อยากช้อปปิ้งอยากซื้อของ รู้ตัวทีนึงเนี่ยคุณก็รู้สึกผิดกับการใช้เงินแล้วค่ะ ปุ๋ยเข้าใจมากๆเลยนะ ปุ๋ยเคยเป็นคนคนนั้นมาก่อนน่ะ อยากที่จะใช้เงินให้ดีขึ้นนะคะ อยากจะบริหารการเงินเราให้ดีขึ้นน่ะ อยากเข้าใจการเงินมากขึ้น อยากดึงดูดเงินมากขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงค่ะ แต่เมื่อคุณดูคลิปนี้จบนะคะ ปุ๋ยจะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่มีเงินเหลือกินนะคะ เหลือใช้ เหลือช็อป เหลือลงทุน แล้วก็ยังเหลือกลายเป็นคนที่มีความสุขนะคะ ความสงบใจกับการใช้เงินของเรามากขึ้นค่ะ ทำให้เรานะคะไม่ต้องรู้สึกไม่ comfortable นะ หรือไม่แบบไม่สบายใจกับเงินของเราอีกแล้วอะแต่เราสามารถนะคะที่จะเป็นมิตรกับเงินของเราได้มากขึ้นนะคะ มีความสุขกับการใช้เงินของเรามากขึ้น ที่สำคัญนะคะ มีปัญญาความฉลาดเนี่ยให้เงินนะคะทำงานแทนเราด้วยค่ะ จุดเริ่มต้นของปุ๋ยนะคะ ตัวปุ๋ยเองเนี่ยเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กอะปุ๋ยเป็นคนมุ่งมั่นหาเงินแหละ ก็คือว่าอยากรวยอะอยากมีเงินเยอะๆนะคะ แล้วตั้งแต่เด็กเลยอะค่ะ ปุ๋ยก็ตั้งใจทำงานนะคะทำธุรกิจต่างๆ เก็บเงินเนี่ยมีเงินหลักล้านตั้งแต่ 20 กว่าๆนะคะ แล้วปุ๋ยก็ไม่เข้าใจว่านะปุ๋ยจะรวยกว่านี้ได้ยังไงอะปุ๋ยจะมีเงินกว่านี้มากขึ้นได้ยังไงอะปุ๋ยจะมีความสุขมากขึ้นได้ยังไงนะคะ ปุ๋ยเนี่ยมีนิสัยชอบเก็บเงินก็คือเก็บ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  เพราะว่าเงินเรามันหามาจากการทำงานไง พอจะใช้เงินครั้งหนึ่งอะเราก็ไม่กล้าใช้ พอใช้ก็รู้สึกผิด พอเวลาที่เราเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์ของตัวเราอะค่ะกับเงินเราอะไม่ดีมากๆเลย พออยากเอาเงินมาใช้ทีไรอะปุ๋ยจะใช้เงินแบบเยอะมากๆ แล้วก็รู้สึกไม่ดีอยู่ดีค่ะ ปุ๋ยอยากที่จะรู้วิธีอะค่ะทำยังไงให้ปุ๋ยเนี่ยกลายเป็นเจ้านายของเงินทำไงให้ปุ๋ยนะคะ รู้สึกว่าปุ๋ยสามารถที่จะดูแลเงินของปุ๋ยได้ดีขึ้น ในวันนั้นนะคะ ปุ๋ยตัดสินใจว่าปุ๋ยอยากเป็นคนที่แบบเติบโตทางการเงินอย่างสง่างาม อยากจะใช้ชีวิตให้มันมีความสุขสงบมา คือไม่อยากเครียดเรื่องเงินอีกแล้ว ไม่อยากปวดหัวอีกแล้ว อยากตื่นมาแล้วมีความสุขกับคุณนึกออกปะ ก็เลยนะคะได้เรียนรู้หลักการบริหารเงินจากครูแล้วก็โค้ชระดับโลกนะคะ ที่ชื่อว่า T. Harv Eker ค่ะ T. Harv Eker นะคะ เป็นโค้ชชื่อดังที่เขียนหนังสือที่ชื่อว่าสมองเงินล้านนะคะ แล้วเขาได้แบ่งปันนะวิธีการบริหารเงินที่ชื่อว่า Six Jars เป็นหลักการที่ปุ๋ยใช้มาตลอด 5 ปี ถึงวันนี้ก็ยังใช้อยู่ค่ะ Six Jars นะคะ เกิดจากแนวคิดของ T. Harv Eker ค่ะ เจ้าของหนังสือขายดีถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะ ผู้ใช้เทคนิคค่ะจัดสรรเงินเหล่านี้ค่ะ ให้เป็นส่วนหนึ่งในการพลิกชีวิตของตัวเขาเองค่ะ จากคนที่เคยถังแตกนะคะ ไม่มีเงินเลยนะ ให้กลายเป็นเศรษฐีได้ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ T Hub นะคะได้จัดสรรเงินออกเป็น 6 ส่วน โดยแต่ละส่วนนะคะคล้ายๆกับการที่เราเนี่ยบริหารเงินของเราอะค่ะ เอาไว้ในกระปุกออมสินนะคะ ทั้ง 6 กระปุกนั่นเองค่ะ เมื่อ 5 ปีก่อนนะคะ ตัวปุ๋ยที่แบบมีความรู้สึกไม่ปลอดภัยทางการเงิน กลัวจะบริหารเงินได้ไม่ดีอะกลัวไม่ได้เป็นเจ้านายของเงินเอางี้ดีกว่านะ ปุ๋ยก็ได้เริ่มนะคะที่จะใช้หลักการบริหารเงินนะคะที่ T. Harv Eker บอกค่ะ เมื่อเรานะคะมีรายได้เข้ามาค่ะ ให้เรานะคะลองจัดเงินนะคะของเราไว้ทั้งหมด 6 โหลค่ะ โหลแรกนะคะเป็นโหลที่จำเป็นมากๆเลยเรียกว่า necessary jar นะคะ หรือว่าค่าใช้จ่ายจำเป็นนั่นเองค่ะ เงินในส่วนนี้นะคะควรแบ่งไว้นะประมาณ 55% ซึ่งมันจะเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำนะคะ ค่าไฟ ค่าอาหาร ค่ารถต่างๆค่ะ มันหมายความว่านะคะในส่วนนี้เนี่ยคือว่าเราตัดออกไม่ได้ มันต้องจ่ายแน่ๆ ค่าเน็ต ค่าผ่อนรถ ค่าผ่อนบ้าน ค่าเช่าคอนโดอะไรก็ตาม เนี่ยคือ necessary jar ค่ะ ให้มีไม่เกิน 55% ของรายได้ที่เราได้รับในแต่ละเดือนค่ะโหลที่2นะคะเป็นการบริหารเงินที่สำคัญมากๆไม่แพ้กันนะ ก็คือการที่เราเรียนรู้ที่จะเอาเงิน 10% ของเราอะค่ะ เป็นโหลที่ใส่ในการลงทุนระยะยาวค่ะ ถ้าเรานะคะมีการใช้เงินอย่างเดียว แต่ว่าไม่ได้ลงทุนเลยเนี่ย เงินของเรานะคะจะไม่มีความปลอดภัยค่ะ ในโหลนี้นะคะเขาให้เราแบ่งเงินของเราเนี่ยไปใช้ในการลงทุนนะจึงจะทำให้เราอะค่ะมีผลตอบแทนนะคะ หรืออิสรภาพในอนาคตได้มากขึ้นค่ะ โหลนี้นะคะเป็นการต่อยอดการลงทุนนะคะเพื่ออิสรภาพทางการเงิน อย่างเช่นนะคะ การซื้อหุ้นนะคะ การซื้อกองทุนรวมนะคะ การซื้อทรัพย์สินต่างๆ เราควรนะคะจะแบ่ง 10% ของรายได้ของเราอะค่ะ ใช้ในการลงทุนแต่ละเดือนค่ะในโหลที่3นะคะ เงินที่เราสำรองระยะยาวอะค่ะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ อย่างเช่นประกันที่คุณทำ เช่นประกันสุขภาพ ประกันต่างๆที่เราจะต้องจ่ายในแต่ละปีค่ะ หรือว่านะคะจะเป็นการที่เราเก็บเงินเอาไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินระยะยาว สมมติคุณตกงานนะคะ ตอนนี้แบบว่าแผ่นดินไหวนะคะ เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็ยังมีเงินสำรองตรงนี้ค่ะ เป็นเงินสำรองระยะยาว ซึ่งตรงนี้ค่ะให้แบ่งไว้ที่ 10% นะคะโหลที่4นะคะก็คือ education jar หรือว่าเอาไว้สำหรับการเรียนรู้นะคะ ศึกษาเพิ่มเติมที่ 10% ค่ะ ตัวปุ๋ยนะคะชอบโหลนี้มากๆเลย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะชอบแบบซื้อสัมมนาอะไรเงี้ยชอบที่จะอ่านหนังสือ หรือว่าชอบที่จะซื้อคอร์สออนไลน์ที่จะเรียนต่างๆอะค่ะ พอเรานะคะได้แบ่งเงิน 10% ของเราเอาไว้เพื่อการศึกษาแล้วอะค่ะ มันทำให้เราสบายใจว่าเราจะสามารถที่จะพัฒนาตัวเองในด้านที่เราอยากที่จะเติบโตได้ อย่างเช่น เรียนรู้เรื่องการเงินนะคะ เรียนรู้เรื่องแบบพลังงานนะคะ การ manifestation เรียนรู้เรื่องการขายนะคะ เรียนรู้เรื่องการตลาด 10% เพื่อการศึกษานะคะ เราสามารถซื้อได้หมดเลยที่มันเป็นกับการที่เราพัฒนาตัวเอง อาจจะเป็นหนังสือนะคะ คอร์สออนไลน์ สัมมนานะคะ หรือว่าการที่เราเนี่ยนะได้ไปเข้าเวิร์กช็อปต่างๆ เนี่ยค่ะ ก็อยู่ในการที่เราจัดเอาไว้แล้วค่ะที่ 10% ค่ะ โหลที่5นะคะ ก็เป็นโหลเกี่ยวกับการเที่ยวเล่น ความสวยงามต่างๆนะคะช้อปปิ้งอย่าลืมเผื่อไว้ด้วยที่ 10% นะคะ นี่ก็เป็นโหลที่ปุ๋ยชอบมากๆเหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่เราเก็บเงิน หรือว่าบริหารการเงินลงทุนการเงินแล้วเนี่ย มันต้องมีการที่เราอยากช้อปปิ้งด้วย อยากเป็นคนสวยด้วย ซึ่งปุ๋ยรู้สึกว่าการบริหารเงินแบบ T. Harv Eker เนี่ยมันตอบโจทย์นะคะชีวิตผู้หญิงมากๆเลย เพราะเรานะคะได้แบ่งเงิน 10% ของเราเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับการซื้อสุร่ายค่ะคุณ เอาไว้เปย์ตัวเองนะคะ เอาไว้ไปทำผมทำเล็บทำหน้าซื้อลิปสติกซื้อเสื้อผ้า ซื้อของที่คุณอยากได้เนี่ย เราจะเป็นคนที่ไม่ต้องรู้สึกผิดเวลาที่เราช้อปปิ้ง ให้ทุกคนนะคะลองที่จะแบ่งเงินของเราในแต่ละเดือนนะคะ 10% เป็นค่าใช้จ่ายที่เราอยากใช้นะคะ ใช้เล่นใช้เรื่อยเปื่อย ใช้แบบซื้อของฝากเพื่อนใช้ทำอะไรก็ได้ ให้กับตัวเรามากขึ้น พอเรานะคะได้มีบัญชีสำหรับการเปย์ตัวเองหรือการให้ตัวเองอะค่ะ เราจะเป็นคนที่มีกำลังใจนะคะทำงานหาเงินมากขึ้นปุ๋ยรู้สึกอย่างนั้นนะเราจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ เราจะไม่รู้สึกผิดภายหลังด้วย ว่าเราใช้เงินเกินตัวหรือว่าเกินพอดีหรือเปล่าค่ะ ฉะนั้นนะคะการแบ่งเงินไว้ 10% ในส่วนนี้ดีต่อใจมากๆเลยค่ะ ในโหลสุดท้ายนะคะ โหลที่ 6 ค่ะ คือเรื่องของการบริจาคให้แบ่งไว้ที่ 5% ค่ะ มันจะดีมากๆเลยถ้าเราได้เรียนรู้ที่จะแบ่ง 5% ของเราอะไปทำบุญนะคะ หรือว่าแบ่งปันคนอื่นอย่างสม่ำเสมอ ตัวปุ๋ยอะค่ะเห็นสิ่งนี้กับตัวเองจริงๆนะว่าเวลาที่เราอะค่ะได้เอาเงินของเรา 5% เนี่ยไป support คนอื่นๆบ้างอะไปแบบช่วยเด็กยากไร้นะคะ หรือว่าให้การศึกษา หรือไปทำสิ่งที่แบบได้ช่วยกับประโยชน์สังคมอะค่ะ จะทำให้เราอะค่ะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเงินนะทำให้เราอะค่ะมีใจที่แบบมั่งคั่งแล้วก็มีความสุขค่ะ แล้วปุ๋ยคิดว่า 5% เนี่ยค่ะมาทำให้เราอะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่สามารถที่จะแบ่งปันคนอื่นนะคะแล้วให้คุณค่ากับคนอื่นได้มากขึ้นค่ะ พอทุกคนนะคะได้เงินมานะแล้วแบ่งเงินเป็น 6 โหลนะคะ อย่างที่ปุ๋ยได้เล่าไป คุณจะรู้สึกมีความสุขแล้วก็สุขสงบใจกับแบบเงินของคุณมากขึ้นเลยปุ๋ยอยากบอกนะคะว่าประสบการณ์จากตัวปุ๋ยเองปุ๋ยเป็นคนที่นะเมื่อก่อนไม่รู้เลยว่าหาเงินมาจะบริหารยังไง เราหาเงินได้เยอะนะ เราก็ยังกังวลเรื่องการเงินอยู่ ทุกครั้งที่เราใช้ช้อปปิ้งเราก็รู้สึกผิดอยู่ แต่พอได้ลองใช้นะคะ หลักการบริหารเงินแบบซิกจา ตั้งแต่วันนั้นนะคะ 5 ปีที่แล้วมาจนถึงวันเนี้ยที่ปุ๋ยนะคะ ฝึกตัวเองให้แบ่งเงินเป็นสัดส่วนเนี่ย มันทำให้ปุ๋ยนะคะ เป็นคนที่ไม่ worry หรือไม่กังวลเรื่องเงินอีกแล้วอะเพราะปุ๋ยรู้อะค่ะว่าเงินปุ๋ยอะมันมีขอบเขตที่ตรงไหนนะคะ ใช้แบบไหนได้ ปุ๋ยก็อยากชวนให้ทุกคนนะคะ ลองที่จะแบ่งเงินนะคะ เป็น 6 ส่วนตามหลักของซิกจาดูค่ะในคลิปนี้ค่ะปุ๋ยอยากที่จะแบบให้กำลังใจคุณและแบบอยากที่จะหนุนใจคุณมากๆให้เรากลับมาดูแลเงินของเราด้วยกันปุ๋ยเคยฟังคนรวยนะคะเศรษฐีคนสำเร็จหลายๆคนบอกเลยว่าเราต้องเรียนรู้ค่ะที่จะเป็นเจ้านายของเงินของเรา หมายความว่าเงินนะคะต้องอยู่ในโอวาทของเราอะค่ะให้มากที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นเจ้านายของเงิน เราจะมีความสุขสงบ เราจะมีความ happy นะคะ เราจะมีความสุขของเราเองอะแต่เมื่อไรก็ตามที่คุณยกเงินให้เงินเป็นเจ้านายของคุณ มาคอยทำให้เราเครียดไม่มีความสุขอย่างเงี้ย เราจะยิ่งเป็นมนุษย์โลกที่แบบไม่มีความสุขนะคะ ในการใช้เงินนั่นเองค่ะ แล้วปุ๋ยอยากบอกความสำคัญกับคุณนะคะ ว่าคลิปที่ปุ๋ยทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่คลิปนะคะ ถ้าคุณเอาไปทำมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณ มันจะเปลี่ยนการเงินคุณ มันจะเปลี่ยนพลังงานคุณ มันจะเปลี่ยนทุกๆอย่างเลยค่ะ คุณเชื่อไหมว่านะคะมีคนอาจจะฟังคลิปนี้สักแบบพันคนหรือหมื่นคน แต่จะมีคนแค่ 5% เท่านั้นค่ะที่จะเอาสิ่งที่ปุ๋ยพูดน่ะไปใช้จริงๆในชีวิต แล้วคน 5 คนนั้นนะคะจะเป็นคนที่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเงิน และปุ๋ยอยากบอกคุณนะคะว่าเนื่องจากว่าปุ๋ยเอาหลักการเนี่ยไป coaching ลูกศิษย์เยอะแยะมากมายเลย จากปัญหาที่ผ่านมาที่ปุ๋ยได้เจอนะคะ แล้วก็ได้ coaching ลูกศิษย์มันไม่ใช่ว่าปุ๋ยช่วยลูกศิษย์หาเงินได้เท่าไหร่หรอก หลายๆคนนะคะปุ๋ยช่วยลูกศิษย์เนี่ยหาเงินได้หลักแสนนะคะ แต่อีกไม่นานก็คือโค้ชปุ๋ยเงินหมดแล้วค่ะ อะไรอย่างเงี้ยปุ๋ยรู้สึกเจ็บปวดอะปุ๋ยอยากให้ทุกคนมีเงินเยอะๆปุ๋ยก็เลยเห็นว่านะคะปุ๋ยทำคลิปนี้ดีกว่า ทุกคนจะได้เอาแบบวิธีการที่ปุ๋ยใช้จริงอะไปลองใช้กับชีวิต นอกจากหลักการที่ปุ๋ยให้ปุ๋ยใช้เทคนิคคุณเพิ่มเติมด้วย เพราะว่าปุ๋ยใช้มาถึง 5 ปีคุณเอาทางลัดไปเลย คุณจะได้รวยไง คุณจะได้มีเงินเยอะๆนะคะ ทางลัดก็คือว่าเวลาที่คุณอยากจะเริ่มแบ่งเงินใช่ปะสมมติเงินคุณเข้ามา 50,000 แล้วคุณอยากจะจัดแบบ six jar โค้ชปุ๋ยบอกมาแล้วทำยังไงดี วิธีการที่ง่ายที่สุดเลย ให้คุณเดินไปที่แบงก์สีใดก็ได้ที่คุณชอบนะคะ เข้าไปเลยค่ะตามโหงวเฮ้งของคุณพอเข้าไปปั๊บเนี่ยนะคะ ให้คุณเปิดบัญชีเลยค่ะ 6 บัญชี เปิดเลยเรียงกัน 6 บัญชีนะคะ นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุด โหลแรกนะคะ necessary jar เงินใช้จำเป็น 55% นึกออกปะโหลต่อมานะคะ การที่เราเนี่ยลงทุน 10% โหลต่อมานะคะ การที่เรามีเงินสำรองฉุกเฉินอีก 10% โหลถัดมานะคะ การศึกษาอีก 10% โหลถัดมานะคะช้อปปิ้งอีก 10% โหลถัดมานะคะ การที่เรามีการกุศลอีก 5% คุณเปิดเรียงกันเลยนะคะ 6 บัญชีพอคุณเปิดเรียงกัน 6 บัญชีใช่ปะคุณให้พนักงานช่วย add นะคะ หรือ add เองก็ได้นะ ก็คือเอาบัญชีต่างๆ เข้าไปไว้ในแอปพลิเคชันมือถือ แล้วคุณก็โอนเงินของคุณนะคะ 55% นะคะ 10% 10% อะไรว่าไป ให้มันเฉลี่ยนะคะ เข้าไปในทุกๆบัญชีที่เราได้จัดเอาไว้แล้วค่ะ ที่นี่นะคะมันก็จะง่ายกับชีวิตคุณมากเลย พอคุณจะกินข้าวใช่ปะคุณก็โอนออกจาก necessary jar หรือว่าของใช้จำเป็น พอคุณจะช้อปปิ้งใช่ปะคุณก็เลื่อนหน่อยนะคะ แล้วก็สแกนจากการช้อปปิ้ง พอคุณจะบริจาคใช่ปะก็เลื่อนหน่อยนะคะ อันนี้บริจาค ทีนี้ชีวิตคุณจะเป็นชีวิตที่ง่ายนะคะ เป็นชีวิตที่มีความสุข เป็นชีวิตที่แบบฉันเป็นคนบริหารเงินได้ดี ฉันเป็นคนรวย ฉันเป็นคนสวยคนเก๋ท่านหนึ่ง ลองเอาวิธีที่ปุ๋ยให้นะคะ คุณจะไม่ต้องปวดหัวอาการแยกเงิน แล้วคุณจะสามารถที่จะจัดสรรเงินของคุณเนี่ยได้ในระยะยาวมากขึ้น คุณจะเป็นมิตรกับเงิน happy กับเงินได้มากขึ้น อีกความท้าทายหนึ่งนะคะ ที่ปุ๋ยคิดว่าคุณอาจจะเจอได้เมื่อคุณเริ่มต้นบริหารเงินแบบ six jar นะ เนื่องจากว่าสอนลูกศิษย์มาเยอะ แล้วก็รู้ว่ามันอาจจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นได้เลยบอกคุณเอาไว้ก่อนเลยละกัน บางคนนะคะ พอมีเงินใช่ปะคุณอยากที่จะแบ่งเงินแบบ six jar พอทำตามแล้วรู้สึกว่าโค้ชมันมีไม่พออ่ะแค่ค่าใช้จ่ายจำเป็นหรือ necessary jar ก็คือบวมไปแล้ว บางคนบวมไปแล้ว 60% 70% 80% น่ะทำยังไงดีนะคะ อยากบอกว่าเข้าใจมากๆ เพราะว่าตอนที่เราเริ่มต้นในการบริหารแรกๆอ่ะ คุณจะไม่ได้ตัวเลขเป๊ะๆแบบนี้หรอก 55 10 10 15 อะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ ตัวปุ๋ยเองนะคะ ตอนที่ปุ๋ยเริ่มต้นที่จะบริหารเงินแบบ six jar necessary jar หรือว่าค่าใช้จ่ายจำเป็นของปุ๋ยอะค่ะ มันก็ไปถึงแบบ 70% แล้วเหมือนกัน ปุ๋ยเลยอยากบอกคุณนะคะว่าตอนที่คุณเริ่มต้นที่จะทำอะไม่ต้องซีเรียสกับตัวเลข 15 10 10 10 5อะไรเงี้ยแต่ให้ดูความจำเป็นนะคะหรือความชัดเจนของคุณว่าค่าใช้จ่ายจำเป็นของเราค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตค่าเช่าบ้านนะคะค่ารถค่าที่ต้องจ่ายจริงๆแบบไม่จ่ายไม่ได้มันมีอยู่เท่าไหร่อาจจะ70นะคะ 80% ในช่วงแรกโอเคมากๆให้เรานะคะค่อยๆที่จะยืดหยุ่นแล้วก็แบ่งส่วนอื่นๆนะคะอาจจะเป็นแบ่งเงินที่เหลือนะคะเป็นหลักร้อยหลักพันก็ได้ตัวเลขนะคะในจาอื่นๆหรือว่าโหลอื่นๆน่ะมันอาจจะยังไม่เป๊ะนะแต่ก็ยังให้กำลังใจคุณว่าให้แบ่ง6โหลอยู่ดีค่ะอย่างเช่นนะคะตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีรายได้ 50,000 บาทใช่ปะและค่าใช้จ่ายจำเป็นของคุณเนี่ยนะคะที่คุณจะต้องจ่ายแน่ๆเนี่ยมันอยู่ที่ 35,000 บาทอันนี้คือ necessary จาโหลที่1ในจำนวนเงินที่เหลืออยู่ 15,000 บาทก็จำเป็นมากๆที่คุณจะต้องเอาไปจัดเป็นอีก5จาหรือว่า5สัดส่วนที่เหลือค่ะมันอาจจะลดน้อยลงหน่อยอาจจะไม่ตัวเลขเป๊ะอย่างเช่นนะคะเอาไปลงทุนสัก 2,000 บาทเนอะปะเอาไปเก็บระยะยาวสัก 2,000 บาทเอาไปช้อปปิ้งนะคะสัก 2,000 บาทเอาไปเป็นการศึกษานะคะอีก 2,000 บาทอะไรเงี้ยค่ะเอาไปบริจาคนะคะอีก500 บาทจะเห็นได้ว่านะคะเงินจำนวน 50,000 บาทนะคะเราก็สามารถที่จะยืดหยุ่นไม่ต้อง fix ไม่ต้องเครียดขนาดนั้นค่ะแต่สามารถที่จะบริหารการเงินในแบบของซิกจาให้เรานะคะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือช้อปปิ้งนะคะเหลือลงทุนแล้วก็ยังเหลือค่ะให้เรามีคนที่มีความสุขนะคะความสงบในการใช้เงินของเรามากขึ้นเปิดรับการเงินที่มากขึ้นนะคะเป็นเจ้านายของเงินให้มากขึ้นไปด้วยกันค่ะหวังนะคะว่าคลิปนี้จะช่วยคุณเป็นคนที่บริหารการเงินได้ดีขึ้นเป็นคนที่สามารถที่จะดูแลเงินของเราได้อย่างดีมากขึ้นค่ะมีความสบายใจในการใช้จ่ายเงินของเราอะมากขึ้นด้วยนะอยากให้กำลังใจทุกคนนะคะที่จะเริ่มต้นในการบริหารเงินเพราะว่าปุ๋ยเข้าใจในช่วงแรกปุ๋ยก็ไม่ง่ายเหมือนกันแต่ด้วยความที่เราอะหมั่นทำสม่ำเสมอนะคะหมั่นที่จะบริหารการเงินของเรามากขึ้นน่ะปุ๋ยเห็นจริงๆนะว่าผลลัพธ์ทางการเงินนะคะมันทำให้เราเป็นคนที่มีเงินมากขึ้นเรื่อยๆนะคะสุขสงบกับเงินมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นคนที่แสดงให้เงินของเราเห็นว่าเรารักเงินจริงๆนะแล้วเงินนะคะก็รักเรามากๆเลยใช่นะคะปุ๋ยให้กำลังใจคุณนะที่จะดูแลบริหารการเงินของเราอะค่ะให้ดีมากขึ้นค่ะมีความสุขนะคะมีความสงบใจกับเงินของเราได้มากขึ้นขอให้ทุกคนนะคะมั่งคั่งประสบความสำเร็จนะคะสวยรวยชิลเปล่งประกายทุกๆคนเลยค่ะ